คุณเคยคิดไหมว่า ระหว่างที่เราดำเนินชีวิตกันอยู่ เราประชาชนมีส่วนร่วมช่วยเหลือบ้านเมืองให้น่าอยู่อย่างไรบ้าง แล้วถ้าหากพูดถึงการ corruption คุณจะนึกถึงอะไร
การ corruption คือเหมือนกับการโกงกินของนักการเมืองทั้งหลายที่คอยหวังผลประโยชน์จากประเทศ
corruption ก็เหมือนเอาเงินหลวงครับ เอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว
เนาะแต่คนสมัยนี้มันหน้าด้านอะ่ะ คือเราก็อยากจะช่วยแก้ปัญหานะคำว่า corruption เนี่ย คือมันก็ร้ายร้ายแรงสำหรับสำหรับประเทศเรา
หากเรารู้ทั้งรู้ แต่ไม่เริ่มลงมือทำ คุณเคยคิดไหมว่า หากเวลาล่วงเลยไป อนาคตของชาติจะเป็นเช่นไร
เฮ้ยเบียร์
หืม
แกนัดเจลิลี่ไว้ตั้งกี่โมงเนี่ยรอตั้งนานแล้วนะ
อืมหุยแกก็รู้อยู่แล้วนี่เจลี่อ่ะนัดที่ไรมันก็ late ทุกทีแหละยังไม่ชินอีกหรือไงโอ้แล้วแกจะรีบไปไหนล่ะจอ
ว่าจะออกไปถ่ายรูปข้างนอก
ถ่ายรูปหรือไปหาเรื่องคนอื่นเขามาเมาท์มอยจ้ะ
ตลกละปัญญาอ่อน
Hello my friend.
อุ้ยอ้าวเจ๊กว่าจะมาโอ้โหนานมากว่าแต่จะทำอะไรอยู่เนี่ยอืม
ก็ฉันโดนใครไม่รู้สัมภาษณ์ระหว่างเดินทางมาที่นี่นั่นแหละอย่าง
อืม
สัมภาษณ์ได้ไหนวะ
ก็ corruption คืออะไรแล้วมีวิธีแก้ปัญหามันยังไงอะไรประมาณนี้แหละ
อืมแล้วแกตอบไปว่าไงอ่ะ
ฉันก็เลยบอกไปว่าคอร์รัปชันคือการทำงานแบบไม่โปร่งใส
อ๋อฮะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องราวของการติดสินบนด้วยเงินอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อ้าว ก็คิดว่าเรื่องคอร์รัปชันนี่เป็นเรื่องของโกงกินของนักการเมืองสิ
แกจะไปรู้อะไรล่ะ ฉันจะบอกให้นะ ที่เมืองนอกอ่ะ แค่แกเอารถประจำตำแหน่งไปส่งลูกก็ถือว่าเป็นคอร์รัปชันแล้วนะ
อ้าวจริงดิแปลว่าเดียก็เข้าใจผิดมาตลอดเลยดิ
No จ้ะสำหรับประเทศไทยคิดเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองหาหลักฐานให้จับก็แค่นั้นเอง
แหม ตั้งแต่เจ๊มีแฟนเป็นฝรั่งเนี่ย รู้ดีนักนะ
อืมไอ้นี่
เออเมื่อวันก่อนอ่ะฉันเห็นในข่าวนะได้ดูข่าวอ่ะเขาเห็นนายกรัฐมนตรีอ่ะกับหัวหน้าฝ่ายค้านอ่ะไปเป็นประธานเปิดงานต่อต้านเกี่ยวกับการคอร์รัปชันอะไรพวกเนี้ยฉันว่าพวกเขาคงเริ่มทำอะไรกันบ้างแล้วแหละ
ฉันก็เห็นทำแต่อะไรประมาณเนี้ยแหละ ไม่เห็นจะสืบหาต้นตอคนที่ทำเลย แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกันเชียว มีเหรอ น้ำผึ้งที่อยู่ตรงปลายลิ้นแล้วมันจะไม่ตวัดเข้าปาก
แหมทำเป็นตีสำนวนแม่คุณลูไฮโซ
แล้วแกล่ะ วันๆส่องสาวไปวันๆอย่างเงี้ยเหรอ
แหมเจ๊ผมก็มีดีกับเขาเหมือนกันนั่นแหละ ดูนี่ดิ
ไหนไหนดูซิ
เนี่ย
หรืออะไรอ่ะ
อืม
เนี่ย
เฮ้ยนี่มันสสวิเชียรนี่
เออ นั่นแหละ หลักฐานคามือเลยเห็นปะ
ทำตัวเป็นประโยชน์ดีเราอ่ะ
แน่นอนเจ๊
พูดไปแล้วนะก็น่าสนใจดีนะก็อย่างว่าแหละบ้านเมืองเราอะถ้าเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะมันจะเห็นชัดที่สุดเลย
เออไง
เออ
เออ ว่าแต่เจ๊เคยอ่านข่าวปะ เขาว่าร้อยละห้าสิบเอ็ดอะ ถ้ารัฐบาลจะโกงอะจะคอร์รัปชันอะ ประชาชนยอมรับได้นะ ถ้าชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
ฉันว่ามันไม่ดีนะ ถ้าเกิดสมมติว่าคนพวกนั้นน่ะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการคอร์รัปชันแล้วก็ยอมรับได้ในแบบนั้นน่ะฉันว่ามันอันตรายมากๆเลยแหละ อีกอย่างสมมตินะแกสมมติว่าแกมีลูกเนี้ยแล้วแบบลูกแกเรียนโรงเรียนที่แบบคนอื่นน่ะเขาคิดว่ามันกระจอกมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกเกิดอยากให้ลูกแบบเออเข้าโรงเรียนที่มีชื่อเสียงโรงเรียนดังๆดีๆอย่างเงี้ย แล้วแบบลูกเดินสอบไม่ได้อ่าสอบไม่ติดเข้าไม่ได้หัวไม่ถึงทำยังไงต้องยัดเงินเหรอแล้วลูกก็รู้ว่าเฮ้ยทำแบบนี้แล้วมันสบายเข้าได้ง่ายๆแล้วมันก็เป็นการเหมือนกับแบบเป็นวิธีการสอนให้ลูกแบบคอร์รัปชันตั้งแต่เด็กอ่ะแกคิดดูดิฉันว่ามันมันไม่ work อ่ะ
เออว่ะแกก็พูดได้น่าคิด
ไม่ต้องถึงเด็กหรอก รุ่นมหาลัยพวกปริญญาโทภาคพิเศษก็เคยได้ยินปะ เรียนสนุกลุกสบายจ่ายครบจบแน่ ขอให้แกจ่ายตังค์แล้วพิจารณาคนมาเรียน ไม่ได้ดูอะไรมาก ก็เท่านั้นแหละ เมื่อคนที่มาเรียนคุณภาพไม่ดีต่อให้จ้างครูดีแค่ไหน คนมันก็ดีได้ยาก อาจารย์ก็สอนไปเรื่อยๆ จะเรียนหรือไม่เรียน ก็สอบยกชั้นผ่าน ไม่มีใครเสียประโยชน์ อาจารย์ก็สอนน้อยก็ได้เงินเต็ม คนเรียนไม่ต้องเรียนแล้วก็ได้ปริญญา ไม่มีผู้เสียหายมหาลัยก็ได้เงิน ถ้าแกยังมีจิตสำนึกของพลเมืองที่ดีนะ แกก็จะรู้สึกว่าคุณภาพของการศึกษามันไม่มี แล้วคนจะมีคุณภาพได้ยังไงล่ะยะ มันก็เป็นแค่ตัวอย่างให้เห็นได้ว่า เรา corruption กันเอง
Okay. Yeah.
นั่นแหละจ้ะ เข้าใจกันแล้วปะว่าใครกันแน่ที่โกง
อือหือโอเคเข้าใจแล้วสรุปก็คือการ corruption เนี่ยก็มีได้ทุกที่ทั่วไปจริงๆอะ
ถูก
เฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยอย่างพวกเราอะเป็นเยาวชนใช่ไหมก็น่าจะมีส่วนร่วมอะที่จะช่วยกันในเรื่องเนี้ยดีกว่าแบบมานั่งทำตัวแบบไร้สาระเมาส์อะไรอย่างเงี้ยไปวันๆ
เออ ก็ดีนะ ก็อย่างพวกเราวันๆก็เล่นแต่ Facebook Twitter ถ้าเอามาทำให้เป็นประโยชน์ก็จะดีกว่าป่ะ ก็อย่างถ้าพวกเราเอารูปเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปตั้งเพจต่อต้านคอร์รัปชันถ้าคนที่เขาเห็นแล้วคิดว่ามันเจ๋งมันดีเขาก็จะมากดไลค์กดแชร์กันข้อมูลข่าวสารในโซเชียลเน็ตเวิร์กตอนเนี้ยกระจายเร็วจะตาย
จริงสินะฉันว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีคนที่เขาได้เข้ามาอ่านอ่ะเออแล้วก็มาช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์อ่ะจะได้เป็นการกระตุ้นเพื่อที่จะได้แบบ คนจะได้แบบเออหันมาสนใจแล้วก็ช่วยกันสืบส่องว่ามันมีพวกโครงการหรือมันมีพวก แผนงานหรืออะไรต่างๆถึงแม้จะเป็นเล็กๆน้อยๆก็เถอะที่มันแบบน่าจะแบบ ทุจริตอ่ะเออเกิดการ corruption ได้อะไรอย่างเงี้ยให้พวกเขาอ่ะช่วยกันหาข้อมูลแล้วก็มาแชร์กันลงบนเพจใช่ไหม พอแชร์ลงบนเพจเสร็จก็รวบรวมหลักฐานเนี่ยส่งหน่วยงานส่งหน่วยงานเพื่อที่จะให้เขาอ่ะได้ลองเอาไปสืบสวนดูซิว่ามันจริงหรือเปล่าฉันว่าก็ดีนะ
จะมัวรีรออะไรกันล่ะพวกเราจัดเต็มมาเลย
เฮ้